ยินว่า มีคนปลอมตัวเป็นอาจารย์นะ
อืมใช่
อาจารย์ก็พอรู้อยู่ มันก็ได้อยู่บริเวณนี้แหละ
อืม
มันเป็นเสือสมิงอีกคนนั้นน่ะ ปลอมตัวได้ทุกอย่าง ไม่เห็นเหรอ อาจารย์บอกแล้วไปไหนมาไหนระวังตัวด้วย รอบนี้อาจารย์ก็ไม่ว่างเท่าไหร่หรอกนะ อาจารย์เนี่ยจะไปตามตัวมัน
อืม เราจะไม่กลัวเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ ไปตามตัวมันให้เจอเลย อย่างนี้ก็พอมีเวลาให้น้องต้นมันนิดหน่อยเอง น้องต้นมันมานี่มา มีอะไรจะให้นะ
ก็มันอยู่ฝั่งนี้
ที่สัญญากันไว้นะ เอาตะกรุดไป
ก่อน เขาได้ให้ตะกรุดมา ตามที่บอกรอบนั้น
มันก็ไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้นหรอก
เปิดครั้งเดียวไม่ถนัดนะทุกคน ครั้งนี้อยู่ทางไหน อ๋อนี่ไงทุกคน มีกี่อันไม่รู้นะ อ๋อมีอีกคนนี่
มันก็จะช่วย โชคลาภนะ
อ๋อทุกคน
และปกป้องตัวเองได้
กลัวเกิดเป็นโชคลาภ มันเขาปิดทองมาด้วยทุกคน ใช่ไหม แดดออกขนาดนี้ฝนยังตกเลย
มันจะกลับยัง
ได้ครับ
อาจารย์ก็ต้องรีบไปนะ
ครับ
ไปตามไอ้คนนั้น จะไปฆ่ามันให้ได้เลย
อืม ใจก็ระวังตัวด้วยแหละ
โอเค
ไปก่อนครับอาจารย์
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
ระวังด้วยละ
อาจารย์เป็นการ
ระวังตัวด้วยนะ
โอเคครับ ไม่รู้ว่าเขา ให้แค่10 อันนี้หรือเปล่านะ เขาบอกว่าช่วยเรื่องโชคลาภ เรื่องค้าขายนะทุกคน แต่แปลกมากผมได้รับกดเปิดฝนตกปรับเลย เนี่ยแดดยังออกอยู่นะ ฝนก็ตก เนอะ เจอไหม ตกเยอะมาก ผมว่าเห็ดออกชัวร์ว่าคนก็เริ่มทยอยหาเห็ดกันละ แต่ ผมต้องกลับไปเล่าต่อนะ ผมก็ ยัง ผมว่านี่มันมี น้ำหอมเลยนะไม่ใช่นะเหมือนเป็นกลิ่นดอกไม้อะไรอะ คน ดอกอะไรไม่รู้นะมันจะออกหอมๆที่เขาได้บอกผมบอกว่าเป็น น้ำหอมเก้าหินเก้ากลิ่นนะ นี่ ว่าเห็ดออกชัวร์เลย สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้กับผมต้นมัน ก็วันนี้อาจารย์ให้ผมมาหาเขานะบอกว่าเขาจะให้ของแล้วเขาบอกเลยเขาเลยทำพิธีเสร็จแล้วนะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางเข้าไปก่อนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปนี้ก็กดสั่นกระดิ่งเข้าไปก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางเข้าไปก่อนครับ นี่นะทุกคน ก็ทางเดิมเลย อาจารย์เขาบอกว่าทำตะกรุดเสร็จแล้วนะ เขาบอกให้มาหาเขาได้แล้ว เนี่ยทุกคน ทางที่มารอบนั้น ยุงก็เยอะมากเลยนะทุกคน ผมว่าเห็ดน่าจะขึ้นนะเพราะว่าคนก็เริ่มทยอยหากันแล้ว ไม่รู้ว่าอาจารย์อยู่ไหนทุกคน ผมมาตรงที่เดิมแล้วนะ แต่ยังไม่เจอเขาเลย มันจะลงไหม ไปถึงแล้วทุกคน เจอแล้วอาจารย์ นะ เจอ อาจารย์มาแล้วครับ
มาไงมาไงอ่ะ
ก็มาตามที่อาจารย์บอก
อืม ก็รอบที่แล้วก็ได้ยินว่า มีคนปลอมตัวเป็นอาจารย์นะ
อืมใช่
อาจารย์ก็พอรู้อยู่ มันก็ได้อยู่บริเวณนี้แหละ
อืม
มันเป็นเสือสมิงอีกคนนั้นน่ะ ปลอมตัวได้ทุกอย่าง ไม่เห็นหรอ อาจารย์บอกแล้วไปไหนมาไหนระวังตัวด้วย รอบนี้อาจารย์ก็ไม่ว่างเท่าไหร่หรอกนะ อาจารย์เนี่ยจะไปตามตัวมัน
อืม เราจะไม่กลัวเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ ไปตามตัวมันให้เจอเลย อย่างนี้ก็พอมีเวลาให้น้องต้นมันนิดหน่อยเอง น้องต้นมันมานี่มา มีอะไรจะให้นะ
ก็มันอยู่ของนี้
ที่สัญญากันไว้นะ เอาตะกรุดไป
ก่อน เขาได้ให้ตะกรุดมา ตามที่บอกรอบนั้น
มันก็ไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้นหรอก
เปิดครั้งเดียวไม่ถนัดนะทุกคน ครั้งนี้อยู่ทางไหน อ๋อนี่ไงทุกคน มีกี่อันไม่รู้นะ อ๋อมีอีกคนนี่
มันก็จะช่วย โชคลาภนะ
อ๋อทุกคน
และปกป้องตัวเองได้
กลัวเกิดเป็นโชคลาภ เหมือนเขาปิดทองมาด้วยทุกคน ใช่ไหม แดดออกขนาดนี้ฝนยังตกเลย
มันจะกลับยัง
ได้ครับ
อาจารย์ก็ต้องรีบไปนะ
ครับ
จะไปตามไอ้คนนั้น จะไปฆ่ามันให้ได้เลย
อืม ใจก็ระวังตัวด้วยล่ะ
โอเค
ไปก่อนครับอาจารย์
อืมเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
ระวังด้วยละ
อาจารย์เหมือนกัน
เออ ระวังตัวด้วยนะ
โอเคครับ ไม่รู้ว่าเขา ให้แค่10 อันนี้หรือเปล่านะ เขาบอกว่าช่วยเรื่องโชคลาภ เรื่องค้าขายนะทุกคน แต่แปลกมากผมได้รับกดเปิดฝนตกปรับเลย นี่แดดยังออกอยู่นะ ฝนก็ตก เนอะ เจอไหม ตกเยอะมาก ผมว่าเห็ดออกชัวร์ว่าคนก็เริ่มทยอยหาเห็ดกันละ แต่ ผมต้องกลับไปเล่าต่อนะ เนี่ยผมก็ ผมว่านี่มันมี น้ำหอมเลยนะไม่ใช่นะเหมือนเป็นกลิ่นดอกไม้อะไรอะ คน ดอกอะไรไม่รู้นะมันจะออกหอมๆที่เขาได้บอกผมบอกว่าเป็น น้ำหอมเก้าหินเก้ากลิ่นนะ นี่ ผมว่าเห็ดออกชัวร์เลย ตอนนี้ทุกคน ต้องหาทางกลับนะ เพราะว่าป่าที่ซับซ้อนมาก ว่าซับซ้อนยังไงรู้ไหม มีแต่ป่าผางั้นเลย ถ้าคนแบบว่าไม่รู้ จักป่าที่นี่นี่คือ อาจหลงได้ คนเดินมายังเจอรองเท้าใครอะ เจอไหม เนี่ย รองเท้าใครไม่รู้นะ ต้องเดินกลับไปเรื่อยๆเพราะว่าอาจารย์ได้ให้ตะกรุดมาแล้วนะ ตะกรุดอันนั้นนี่คือแบบว่า ดีนะ ดีเลยแหละ ว่ามันช่วยเรื่องแบบว่าโชคลาภ เขาบอกว่าเอาไป ใส่ในกระเป๋าตังก็ได้นะแต่ก่อนจะใส่ก็ต้อง ใส่น้ำแล้วก็ ใส่น้ำหอมเก้ากลิ่นนะ แล้วก็ใส่ตะกรุดเข้าไป น้ำหอมอะไรก็ได้เก้ากลิ่นแล้วก็วางไว้หน้าร้าน ก็เขาบอกว่าให้ไปอาบน้ำทำตัวสะอาดเสร็จแล้วก็ เอา น้ำมาล้างหน้าตัวเอง แล้วก็เอาไป โปรยหน้าร้านนะ คือแบบว่าค้าขายดีมากเลยแหละ แต่ผมก็คงคิดว่าน่าจะต้องเก็บไว้ ด้วยแหละ ต้องเก็บเอาไว้ให้อาจารย์ดูด้วยนะ เพราะว่าของพวกนี้ทำยากแล้วก็หายากด้วย คนยิ่งเดินยิ่งรกนะ ผมก็ต้องพยายามต้องเดินมานะ รกแค่ไหนก็ต้องลุย คนนั่งพักก่อน คือแดดนี้ออกเปรี้ยงเลยนะแต่ฝนยังตกเลยนะทุกคน ฝนตกอยู่ข้างบนนู่นนะ ผมว่าสถานที่แบบนี้นี่เห็ดออกชัวร์ แดดออก แล้วก็ฝนตกนะ ขอนั่งพักแป๊บนึง ส่วนยุงนี่ก็เยอะมาก ผมเดินมาไกลแล้วแต่ ก็ใกล้จะถึงละ พอยิ่งใกล้จะถึงนี่มันก็จะยิ่งรกเลยนะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ยิ่งเข้าไปลึกๆเนี่ย ไม่ค่อยรกนะถ้าเอาแบบออกมาจะถึงบ้านทีไร มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ย ปิดทางหมดเลย ผมก็ไม่ได้เอามีดเข้ามาในป่าด้วย ก็ไว้ ฟันทาง จะได้เราจำได้นะ โอเคทุกคนแต่ผมขอตัวเดินทางเข้าไปก่อน นี่นะทุกคน ก็ออกมาแล้ว คนต้องเดินไปอีกนะ ไม่รู้ว่า PFC เบื่อหรือเปล่านะผมถ่ายแบบนี้ ผมว่าก็เบื่อแหละ ถ้าเบื่อก็ไม่เป็นไร ถ้าใครยังชอบแบบว่าดูคลิปพวกนี้อยู่ก็ ดูไว้นะเผื่อ วันข้างหน้ามันจะมีของดี ตกใจทุกคนคิดว่าเห็ดขึ้น เห็ดชิ้นนี้มันจะขึ้นเป็น ช่วงดอกเล็กแล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะ เฮ้ยทุกคน นี่คือลุ่มอะไรอะ เนี่ย ทุกคนเคยเจอไหม เขาทำอะไรทุกคน ถ้าใครรู้ก็ฝากบอกด้วยนะ เพราะว่าผม เดินเข้าไปหาอาจารย์นี่คือเจอ ไปไม่น่าแบบว่ามันอยู่แบบเนี้ยเรียงเรียงเรียงกันไปเลยอะ เป็นลุ่มๆเลยอะ มันเริ่มโล่งแล้วนะ เนี่ยทุกคนเริ่มโล่งอะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้นี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ผมว่าผมไม่น่าจะคิดไปเอง ก็ทุกคน ก็มาถึงทางละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน ก็โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงทางแล้ว เมื่อกี้นี่คือ แปลกมากเลยอยู่ดีฝนก็ตกให้เองเลย คือแดดยังออกอยู่เลยนะมันก็ตกไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคือผมได้รับ ตะกรุดมาคือฝนตกเลย ไอตอนที่ผมยังไม่ได้รับคือยังไม่ตกนะ มันแปลกมากเลย ตกแค่จุดเดียวด้วยไอจุดที่ผมเดินไปหาอาจารย์ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปนี้ก็กดสั่นกระดิ่งเข้าไว้ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อน